เดตใหม่แล้ว map Funky Friday มีการนำเอา vs.exe มาแล้ว แล้วก็เพิ่มเพลงใหม่ของ Study ด้วยนะครับ แล้วก็ทำการ remove ของ Drive แล้ว แล้วก็มีท่าเต้นใหม่ สาม อัน และ New Map จะเป็นยังไงครับ ไปรับชมกัน
ก่อนที่จะเข้าคลิปนี้ ผมขอให้พวกคุณกดไลค์กดซับให้ผมกันด้วย ไม่อย่างนั้นตัวของผมนั้นจะโดดตึกจากที่สูงและกระดูกหักตาย ผมให้เวลาคุณกดภายในสามวิ เริ่ม สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ถ้ากดกันแล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ลาก่อยโลกที่โหดร้าย
ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง คนพูดไม่รู้เรื่อง gaming อีกครั้ง และวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ที่มีชื่อว่า Funky Friday แล้วก็เห็นอยู่ว่ามีอัปเดตใหม่ เป็นของ .exe นะครับ หรือเรียกว่า Sonic dot exe ถือว่า น่ากลัวชิบหายเลย ผมไปดูคลิปเรื่องเกมนี้ ถ้าไปดูตอนกลางคืนอย่าหาดูเลย น่ากลัวเกินนะครับทุกคน อย่าหาดูตอนกลางคืน เอาละ มันจะมีท่าเต้นใหม่ที่ผมว่ามีสามท่านะครับ ซึ่งท่าทั้งหมดนี้จะเป็นของโซนิกหมดเลย ไม่มีท่าอะไร แต่มีเพลงเข้ามาใหม่เพิ่มตั้งสี่ มันจะมีอัปเดตของซาดี้ด้วย นั่นก็คือวีสองของมอดซาดี้นั่นเองนั่นแหละ แล้วก็แค่นั้นแหละ อีกสามเพลงจะเป็นของโซนิกหมด เอาล่ะ มาดูท่าเต้นกัน เอาละครับ นี่ก็เป็นท่าเต้นที่มีชื่อว่า อี เอ็กซ์ อี นะครับ ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ แต้ม ซื้อไปเลยนะครับ แต้มผมยังมีเยอะอยู่ ต่อไปนะครับ จะเป็นท่าเต้นที่มีชื่อว่า Lord X จะเป็นแอนิเมชันของ Sonic ในอีกร่างหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวใหญ่ๆมาก ใหญ่ ใหญ่จริง ตัว อี เอ็กซ์ อี หันน่ากลัว มันน่ากลัวนะ มันน่ากลัวมาก ถ้าเป็นของจริงมันจะมีท่าหนึ่งมันมีมือออกมาจากปากด้วย โคตรน่ากลัว เอาละไปตัวต่อไป ท่าต่อไปนะครับ มีชื่อว่า Margin มันจะเป็นโซนิกหน้ายิ้มเป็นหน้าสีม่วงนะครับ ถือว่าหลอนมาก มันจะอยู่ในเพลงที่มีชื่ออะไร ยักษ์หนึ่งหนึ่ง โอเค รอแป๊บนึง โอเค เราจะเริ่มกันเลยดีกว่า แล้วก็จะรีวิวแบบใหม่ด้วยนะครับ มีแมปใหม่เข้ามาด้วย เกือบลืม เอาละ ไปที่ Sonic dot exe นี่ไง ไม่ ไม่ได้เขียน Sonic หรอก เขียนแค่ dot exe เอาเราจะเล่นเพลงแรกจนถึงเพลงสุดท้ายนะครับ เพลงแรกก็มีชื่อว่า Too Slow ใช่ไหม เออ ใช่แล้ว Too Slow นะครับ อ่า แมปใหม่ นี่แมปใหม่ แป๊บหนึ่ง อ่า เรียบร้อยปรับแล้ว ลืมเปลี่ยนท่าเต้น ไป เอา
Later.
อย่างน้อยก็ได้เปลี่ยนท่าว่ะ เอาละ เพลงแรกจะมีชื่อว่า Too Slow นะครับ แปลว่าช้า ช้าเหมือนกันเหรอ น่าจะใช่ อ๋อ อย่าเล่นเพลงนี้เถอะตาผมเลือกเถอะ เอาละแบบไปผมจะไม่รีวิวนะ ไอ้คุณนี่ ไอ้คุณนี่ ชื่ออะไรวะ ดากว่า ผมขอรีวิวก่อนนะครับ คนดูเดี๋ยวรอไม่นานไม่ได้ เอาละ ก็เหมือนเดิม ต้องรอไปก่อนนะครับ
Uh.
เอาละแล้วกลัวจะได้เลือก สงสัยเขาจะไม่เล่นละ เอ เอฟ เค แล้ว เอาละมาเริ่มกันเลย จะเลือกแมปที่มีชื่อว่า Little World เมืองคนเล็ก โลกคนเล็กป่า ไม่ว่าแต่ไม่มีเมฆเลยนะ สงสัยต้องเปิดให้เดกว่านี้ ไม่เกี่ยวมั้ง โอ้ เพลงหลอนๆว่ะ มันหลอนแปลกๆ ทุกคนฟังแล้วหลอนแปลกๆไหม ใครฟังครั้งแรกรู้สึกจะหลอนแน่นอน แต่ผมฟังมานานแล้ว แต่มาฟังอีกครั้งก็ยังหลอนเหมือนเดิมเลย โอ้โห ดูสิ เสียง ฟังเสียงมัน หลอน โอ้ โอ้ เสียงทุกคน หลอนมาก หลอนมาก โอ้ my god รับไม่ได้อย่างแรง ถ้าเสียงผมเบาต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าทำยังไงดี ถ้าใครรู้ว่าจะทำว่า เวลาเล่นแล้วพูดไปด้วยนะ เออ ว่ายังไงวะ เล่นแล้วพูดไปด้วยทำให้เสียงมันดัง เสียงพูดผมดังขึ้นทำยังไงนะ โอ้ย นั่นแหละ ผมเลยตั้งชื่อตัวเองว่าคนพูดไปรู้เรื่อง ตัวแม่งใหญ่มากทุกคนดูดิ ใหญ่กว่าตัวปกติซะด้วย ดูท่า มันหัวเราะแล้ว โอ้ยากละ Oh my god ต้องใช้สมาธินะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้ my god ยาก จังหวะนี้ยากมาก พูดอะไรอ่ะ โอ้น่ากลัวมาก โอ้ยเริ่ม กลัวเกินละกลัวเกินไปละเริ่มไม่ชินละเริ่มไม่ชินละ หาจังหวะเล่น โอเคทุกคนแมปก็โหลดแล้วนะครับ โอเค มันพูดว่า no ใช่ไหม โอเคผมต้องขออนุญาตปิดแมปด้วยนะครับเพราะว่า เกมผมจะกระตุกเยอะกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่าทุกคนเห็นแล้วนะครับ เอาล่ะเพลงต่อไปก็ชื่อว่า X E X E Cushion Cushion นะครับเป็นเพลงตัวที่สอง เออลืมเปลี่ยนท่าว่ะ ท่าที่เราใช้จะเป็น Lord X นะครับตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีกดูดิดูไซส์ดิโอ้โหใหญ่มาก ก็เรียกว่า Mac Agent Culture เพราะว่าจะรีวิวเกม เพราะว่าจะมาเล่น มอดนั้นให้ดูนะครับแต่ว่า เซ็งกับตรง อย่างเดียวแหละตรง ไว้คราวหน้าผมจะมาเล่น Mac Agent ให้ดูนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว จังหวะนั้นมันของ อันนี้ว่าของเซเลเวอร์เลยดีกว่า ดูไซส์ดีใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่แบบหาใหญ่เลย โอ้ โอ้ ผมอยากให้ Funky Friday อัปเดตเอา Mac Agent มาใส่ว่ะ ใช่ ถ้ามีเสียงคึกคักอะไรก็คือเสียงสายหูฟังผมเองแหละ โอเคก็จบไปแล้วนะครับ กับเพลง อี เอ็กซ์ อี Cushion ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ เอาล่ะ วันนี้มาเปลี่ยนท่าแล้วก็ไปเพลงสุดท้ายของ อี เอ็กซ์ อี กัน .exe เอาล่ะ เพลงสุดท้ายชื่อว่า Enlist มันแปลว่าไม่รู้ ท่าที่ผมใช้จะชื่อว่า Margin นะครับ Margin ท่า ท่านี่แหละเดี๋ยวให้ดูนะครับ
Three, two, one.
ขนาดเป็น Roblox เนี่ยยังหลอนได้ โอ้โห ดูท่าเนี่ย ยังหลอนได้เลยท่า ผมเห็นแล้วยังปวดหัวนิดนึง ปวดหัวเยอะ คือจะไม่เล่นเลยอ่ะ ไม่อยากเล่นท่านั่นเลยอ่ะ หรือว่าไม่อยากเล่นเพลงมันเลยเอาง่ายๆนะ ท่าจะเป็นท่า ยืนขาเดียว ยืนขาเดียว แล้วก็เอาตีนอีกข้างใช่ไหมวะ จะเป็นท่ายืนด้วยท่าอะไรไม่รู้ ก็ขำเอามือ เฮ้ย ว่าจะพูดไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดว่ายังไง ถ้าใคร ถ้าใครรู้ก็ รู้ไปเลยนะ ว่าเป็นท่าอะไร
Three, two, one.
โอ้ ทุกคนนะครับ ลืม แต่เพลงนี้ก็สนุกเหมือนกันนะครับ โอ้ย ยากแล้ว ยากแล้ว โอ้โอ้ เดี๋ยว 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 ยังไม่ทันตั้งตัวเลย เดี๋ยว ตะกี้เพลงอะไร อ่า ก็จบไปแล้ว โอ้ โอ้ น่าจะจบแล้วแหละ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับกับ Endless ต่อไปผมจะใช้ท่าที่ผมจะใช้แล้วกัน เอาล่ะ ต่อไปจะเป็นบอทอัปเดตใหม่นะครับ ของซาดี้เนี่ย นี่ไง บัส บัสแว็ก นะครับ บัส บัสแว็ก นั่นแหละ เอาล่ะ ไปกันเลย
Three, two, one,
นี่นะครับ ท่าที่ผมจะใช้ อืม เพลงเริ่มมากับล็อกแล้ว เอาล่ะ โอ้ เขามีสีตอนไหนวะ โอ้ไม่ ทำไม ทุกคน ทุกคนครับ ผมปรับ การอัดคลิปแบบแนวตั้ง บ้าเอ้ย เอาละได้เวลาเปลี่ยนตัวแล้ว ตัวโหดอีกตัวนะ จะเป็นหุ่นอะไร จะเป็นหุ่นไล่ไก่ตัวที่มันจะมีสลิงแบบแนว Attack on Titan จะไป เกาะตามตัว โทษทีที่เงียบไปนานนะครับ ตั้งใจเล่นอยู่ โอ้ my god ไม่จบอีกแล้วเนี่ย ตรงนี้ตั้งหกนาทีนะครับทุกคนโคตรนาน เหนื่อยเร็วมาก โอ้โห มองไม่ทันแล้วเนี่ย โอ้ย เริ่มไม่ไหวแล้ว นิ้วเริ่มไม่ไหวแล้ว นิ้วผมเริ่มเหนื่อยแล้ว โอ้ย จะจบแล้วครับ พักผ่อนก่อน โอ้ โอ้ เหนื่อยมาก โอ้ย มีหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเลยอ่ะ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และวันนี้ผมจะแถมเพลงอันนึงให้เพื่อผ่อนคลายหูหน่อย เฮ้ย
Three, two, one, go!